สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองทำรูปเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่าจะทำรูปเนี้ย ให้ออกมาเป็น แนววินเทจ นะฮะ เดี๋ยวลองมาดู อย่างแรกเลย เราจะต้องทำ ดูฉากหลังให้ออกนะครับว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีอะไรก่อน เราจะเลือกเฉพาะสีก่อน เราจะใส่ Selective Color นะครับ สีที่จะใช้หลักๆก็คือ แก้สีเขียว เพิ่มสีเหลือง แก้สีเขียวนะครับ แก้สีเขียว ให้มันออกเป็น ให้มันไม่ค่อยแสดงออกสีเขียวออกมา แล้วก็จะปรับลักษณะนี้ ปรับง่าย มันมีหลายวิธีนะในการที่จะแก้ เอาแบบง่ายๆไปก่อน ก็จะแบบนี้นะฮะ สีเขียวก็จะเริ่มหายไปละ ต่อมาเราก็จะเพิ่มสีเหลือง เพิ่มสีเหลืองนะฮะ พอประมาณ จะเริ่มออกมาเป็นสีแบบนี้นะ รูปทุกรูปแบบบางทีมันไม่ เขาเรียกอะไร ไม่มีข้อตายตัวว่าต้องเพิ่มเท่าไหร่เท่าไหร่ มันต้องอยู่ที่ว่าสีพื้นฐานของรูปเนี่ยมันมาลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเราทำอย่างนี้ไปก่อน เสร็จแล้วหลังจากที่เรา เลือกสีแต่ละสีไปละ กำจัดไปละ คราวนี้เรามาใส่ ฟิลเตอร์ เพื่อช่วยให้มัน ควบคุมอารมณ์โทนภาพทั้งรูปฮะ คนชอบแบบนี้ก็ใส่เลย หรือว่าเราจะแก้ไขสีตรงนี้ ว่าเข้มขึ้นสี เปลี่ยนสีในโทนใกล้ๆกัน หรือจะเอา preset ที่เขามีอย่างนี้ก็ได้นะ ผมใช้แบบนี้ เอาแค่นี้พอ วินเทจก็จะต้องทำขอบ นะฮะ ทำขอบให้มันมืด ผมเลือกใช้เลเวล ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ มาแก้ไขตรงแบบให้มันเด่นขึ้น อย่างแรกก็ แก้ที่เลเวลก่อน ใช้แปรงฮะ แปรง เนี่ยเราก็จะได้ขอบที่เข้มขึ้นนะ อยากจะลดเท่าไหร่เราก็ลดไป นะ แค่นี้พอเนาะ ไม่ต้องเข้มมาก พอแก้ขอบเข้ม Photo Filter เราก็จะต้อง เอาสีออกบ้างเพื่อให้มันเกิดการ ตัดกันของ background กับตัว แบบที่เราต้องการโชว์นะ เราก็จะ ลบออกบ้าง ให้มัน สีออกไป เราก็จะได้ แบบที่มีสีที่ เราอารมณ์ที่เราต้องการเหลืออยู่ แต่ก็ไม่เอาทั้งหมดนะ ตัว Selective Color นี่เราจะต้องลบ ออก แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอะ ถ้าเราไม่ ได้เลือกสีที่เกี่ยวกับแบบมันก็จะไม่ค่อยมีผลอะไรอยู่แล้ว แต่เราก็ลบทิ้งไว้ บางทีมันมีอยู่ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว เรียบร้อย ก็เสร็จแค่นี้แหละครับ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ติดตามชม เราก็จะได้รูปวินเทจแล้วเห็นไหมครับ